ซองกรวยสำหรับใส่ดอกไม้ค่ะ
หรือกรวยพีชนะคะ มาดูขั้นตอนการทำกันนะคะ เทคนิคของเราก็จะเย็บให้มันเป็นชุดก่อนนะคะ ชุดละหกแผ่นแบบนี้ค่ะ ก็จะจับใบตองมาจีบนะคะ ให้ได้ชุดละหกแผ่นนะคะ จากนั้นเราก็จะเจียนในส่วนห่อออกไปค่ะ ให้มีลักษณะเรียวแหลมลงไปแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะพลีทกรวยค่ะ เราก็จะใช้ มือของเราไล่มาแบบนี้นะคะ ให้เขามีลักษณะเรียวขึ้นแบบนี้ค่ะ ก็จะทำเป็นชุดเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะนำมาต่อกันนะคะ ถ้าในอยากจะได้กรวยที่มีขนาดใหญ่ก็สามารถเพิ่มหรือว่าลดลงนะคะสำหรับจำนวนแผ่นหรือจำนวนชิ้นแบบนี้นะคะ เราก็จะมาต่อกันก็จะได้เป็นกรวยจีบแบบนี้ค่ะ หลังจากได้กรวยพีชแล้วนะคะ เราก็จะมามอบปากกรวยด้วยใบลิ้นกระบือค่ะ ก็จะจับใบลิ้นกระบือค่ะมาพลีทให้รอบปากกรวยแบบนี้นะคะ ปากกรวยก็เป็นการเก็บรายละเอียดกรวยแบบหนึ่งนะคะ ต่อมาเราก็จะทำเป็นกลีบทับทิมสยามนะคะ อ้างอิงจากหนังสือ งานใบตองของอาจารย์ปรัชญากรโพสีนะคะ ก็จะพับเป็น กลีบขจร แล้วก็พับเป็นกลีบเฟื่องฟ้าแล้วมาซ้อนกันค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้เป็นกลีบทับทิมสยามค่ะ แล้วก็จะมาติดให้รอบกรวยนะคะ อันนี้เราก็จะติด ให้มีลักษณะบนล่างไขว้กันนะคะ จะติดชั้นบนก่อน อันนี้จะโชว์ ตัวที่เรามอบปากกรวยไว้นะคะ จะโชว์ใบลิ้นกระบือ รายละเอียดด้วยตัวตะขาบเป็นช่อซองกรวยแบบนี้ค่ะ